อุ้ยลิ้นเป็นสีฟ้าเลย เป็นไส้อะไร ว้าย หยดเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องไอจะมารีวิวเยลลี่ตุ๊กตาค่ะ
นี่นะคะ มีเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ
ไอจะยื่นจับแตมมือนะคะ แต่ไอมายองชิมกันนี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็น เป็น เป็นสีเขียวนะคะ นี่นิ่มมาก เดี๋ยวจะยืดมาก กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
มีไส้ไหมคะ
อืม
มีไหม
อืม
ไหนแม่ดูซิมันคือไส้อะไร เฮ้ยนี่ทุกคน มันคือไส้สีใสๆใช่ไหมคะ
ใช่ มันอร่อยมากเลยค่ะ ต่อตัวต่อไปจะเป็นรูปเป็ดอาจจะเป็นเป็ดนะคะ นุ่ม นุ่มด้วย ก็หอมด้วยค่ะ ลองชิมกันนี้
มีไส้ไหมคะ
ไม่ ไม่ลองกินก่อน
ทำไม <laughs> ทำไมคะ นี่นี่มันเป็นยังไง ทำไมถึงไม่กินต่อ มันยืดอย่างนี้ อืดอุ้ยมันมีไส้นี่ไง อันนี้น้องไอชอบไหม
ชอบ
ไม่ชอบนะคะ อ่ะตัวต่อไปหนูจะกินอันไหนดี
อันนี้
อะไรคะ ลูกโล
ยืดยืดอันนี้ยืดยืดนะคะยาตันนิ่มด้วยค่ะ
ก
เนี่ยเห็นไหม อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยเหรอ อร่อยเหมือนแตงโมไหม อันไหนอร่อยมากกว่ากัน แตงโมกับลูกโลก
อันนี้
ลูกโลกอร่อยกว่าเหรอคะ อืม น้องไอชอบลูกโลกเหรอ
ใช่
โอ้ ไหนสิ ชูให้พี่เขาดูหน่อยไส้อะไร ว้าย หยดเลย
อร่อยมากเลย
อืม
ไม่เคยเห็น
เช็ดปากก่อน
เดี๋ยวเราไปกินลูกตาตากันนะคะ
มามามาเดี๋ยวแม่แกะให้ค่ะ
หาเอาสีแดง
เอาเอา เอาอันนี้คือเยลลี่ลูกกระตานะคะ มันจะลูกเล็ก นี่ค่ะ มันจะลูกเล็กกว่าลูกโลกนะคะ อ่า เดี๋ยวน้องไอซ์ลองดูซิว่ามันหอมไหม แล้วมันมีไส้หรือเปล่า
มันนิ่มเด็กนะคะ มันหอมมาก
อืม
มีไส้อยู่เปล่า
มีไหม อ้าว ไม่มีไส้นะคะ ใช่ไหม มันอร่อยไหม อันนี้อร่อยไหมคะ
อร่อย ไม่ ไม่ไม่มีใช่แต่ แบบว่าอาจจะกินสอนอันว่าว่าสอนอันเป็นรสชาติอะไรเยอะๆต่อไอจะดูว่ามันมีใช่เปล่า
โอเค อ่ะ อย่างนี้เดี๋ยวเรามากินอันต่อไปนะคะ อันต่อไปจะเป็น
อืม เก็บไว้ก่อน
ลูกกระตามังกร
ลูกตามันกร อันนี้คือลูกตามันกรนะคะ นี่มาจาก อันนี้มาจากอันอันนี้นะคะ
ไม่อันเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม ไหนดูซิว่ามันมีกลิ่นหอมไหม
หอมมากเลยค่ะแล้วก็นิ่มด้วยดูสิ
อ่ะ เราลองชิมดูสิคะว่าอันนี้จะมีไส้หรือเปล่า
เหนียวด้วยเนี่ย
เหนียวด้วยเหรอ อ่ะ ลองชิมดูหน่อยสิ
ขอส่วนไทยกัน
ทำไม ทำไม มันเป็นยังไง โอ้ มันมีไส้ ไส้อะไรลูก สตรอเบอรี่หรือเปล่า
กลับไปเยอะ
ไส้มันรสชาติเป็นยังไงคะ เปรี้ยวเหรอ
เยอะอย่างเลย
ตัวสั่นเลย เปรี้ยวมากเลยเหรอลูก อืม แต่มันอร่อยไหม มันเปรี้ยวแล้วมันอร่อยไหม
ไอ จะไอโชว์ให้พี่ดูพี่หนูไอเอาไว้ให้พี่ชนยยังกินพี่ชน ยังไม่กินเพราะว่าพี่ชนป่วยอยู่
โอ้ล่ะคะ
เดี๋ยวเราให้พี่ชน หายป่วยก่อนถึงจะกินได้
อืม นี่นะคะ อันนี้คือลูกกระตาแบบไม่มีไส้นะคะ อร่อยไหม อันที่ไม่มีไส้
อร่อย
อร่อยนะคะ น้องไอซ์บอกอร่อย แล้วก็ที่น้องไอซ์กินอันเนี้ยจะเป็น เยลลี่อะไรคะ เยลลี่
อืม ยังนี่มันก่อน
เยลลี่มังกร อร่อยเหมือนกัน น้องบอกว่าไส้จะเปรี้ยวๆแต่ก็อร่อยใช่ไหมคะ
ใช่ อื
เรารีวิวกันครบหรือยังคะ
ทำเสร็จแล้วค่ะ
ครบแล้วนะ ครบทุกชิ้นแล้วนะคะ ที่เราเอามารีวิววันนี้จะมีทั้งหมด ห้า แบบด้วยกันนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะ เวลาเพื่อนๆไปซื้อลูกตาเยลลี่ทานนะคะ แนะนำให้ซื้อของที่ได้มาตรฐานนะคะ มีอออยรับรองนะคะ เพื่อความปลอดภัย แล้วก็เวลาทานให้เคี้ยวให้ละเอียดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จะได้ไม่ติดคอนะคะ
เหมือนอุบัติเหตุนะคะ
ใช่ จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด
ยาย
กดแชร์
กดแชร์
และกด Subscribe ให้น้องไอซ์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย